มันร้อน โอเค โอเค น่าว่าได้ อ้าวน่าว่าได้แล้วเอาอีก เอาอีกยายหนึ่งเอาอีกชิมเนื้อลองดูสิคะ เนื้อที่ว่า เออ ชิมเนื้อค่ะเนาะ ให้ใบแมงลักเรายุบลงไปค่ะ ใบแมงลักเรายุบลงไปผักนางตู่แล้วนี่แหละต้มสองน้ำค่ะ ให้มันหายขมสักนิดค่ะ แต่ถ้ามันยังขมอยู่เราก็กินไม่ได้เนาะค่ะเนาะ นี่เราแกงตำเครื่องแกงเหมือนแกงหน่อไม้เรานี่แหละจ้ะเพื่อนๆจ๋า มาจ้าทุกคนแกงขี้เหล็กวันนี้ยายหนึ่งแกงขี้เหล็กเนาะค่ะเนาะ แกงขี้เหล็กใส่แคบหมูค่ะ แกงขี้เหล็ก เทลงไปเสร็จแล้วเราก็ เนี่ยค่ะ เก็บใส่ให้หมด เก็บใส่ให้หมดในตะกร้าเก็บใส่ให้หมดค่ะ แล้วเราก็มาคนให้ผักยุบเนาะค่ะเนาะ ทางชิมก็ชิมค่ะ เพื่อนๆค่ะ โอเคอู้ร้อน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 จะร้อนร้อนร้อน อู้ยอู้ยปาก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 ร้อน แต่ก็โอ เทลงไปเสร็จแล้วเราก็ เนี่ยค่ะ เก็บใส่ให้หมด เก็บใส่ให้หมดในตะกร้าเก็บใส่ให้หมดค่ะ แล้วเราก็มาคนให้ผักยุบเนาะเองกินเองนักเลงพอค่ะ ใบแมงรักจ้า เดี๋ยวเราค่อยใส่ตอนจะใส่แคบหมู แล้วก็ใส่ใบแมงรักค่ะ เพื่อนๆค่ะ แกงขี้เหล็กใส่แคบหมูเห็นไหมคะนี่แคบหมูเนาะขี้เหล็กแล้วก็ผักคุณเหล็กแล้วก็นี่ค่ะ เรามาชิมค่ะ แกงคุณเหล็กนะคะ แกงคุณเหล็กชิมค่ะ เรามาชิมก่อนค่ะ เรามาชิมผักคุณเหล็กแล้วก็นี่ค่ะ เรามาชิมค่ะ แกงคุณเหล็กนะคะ แกงคุณเหล็กชิมค่ะ เรามาชิมก่อนค่ะ เรามาชิมกันก่อนจ้า นี่วิธีชิมยายหนึ่งก็ยังไม่ได้รสชาติ เอายังไม่เอาผลมันร้อน โอเค โอเค น่าว่าได้ เอาน่าว่าได้แล้วเอาอีก เอาอีกยายหนึ่งเอาอีกชิมเนื้อลองดูสิคะ เนื้อที่ว่า เออ ชิมเนื้อผักคุณเหล็กแล้วก็นี่ค่ะ เรามาชิมค่ะ แกงคุณเหล็กนะคะ แกงคุณเหล็กชิมค่ะ เรามาชิมก่อนค่ะ เรามาชิมกันไอ้แคบยั่วๆนะคะ แคบหมูนะคะ เพื่อนๆแคบหมูค่ะ แกงใส่ขี้เหล็กค่ะ ขี้เหล็กค่ะ ผักคุณเหล็กเนาะ ผักคุณเหล็ก แกงใส่ เทลงไปเสร็จแล้วเราก็ เนี่ยค่ะ เก็บใส่ให้หมด เก็บใส่ให้หมดในตะกร้า เก็บใส่ให้หมดค่ะ แล้วเราก็มาคนให้ผักยุบเนาะโอเคค่ะ แต่ก็โอเคนะคะ โอเค ยกนิ้วให้เลยค่ะ เทลงไปเสร็จแล้วเราก็ เนี่ยค่ะ เก็บใส่ให้หมด เก็บใส่ให้หมดในตะกร้า เก็บใส่ให้หมดค่ะ แล้วเราก็มาคนให้ผักยุบเนาะ รอนิดหนึ่งเอาแมงลักเรามาค่ะ เอาแมงลักที่เราเก็บมาจากต้นเนาะค่ะเนาะ เอามาเทลงไปเลยค่ะ โอเค บั้มเทลงไปเลยค่ะ เทลงไปประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ รอรอรอเสร็จแล้วเราก็ รออีกไม่นานค่ะ สุกแล้วทานได้แล้ว สุกแล้วทานได้แล้วเรารอค่ะ โอเคค่ะ แต่ก็โอเคนะคะโอเคยกนิ้วให้เลยค่ะ รอนิดหนึ่งเอาแมงลักเรามาค่ะเอาแมงลักที่เราเก็บมาจากต้นเนาะค่ะเนาะเอามาเทลงไปเลยค่ะ โอเคบั้มเทลงไปเลยค่ะเทลงไป เพียงแต่เราใส่ไอ้แคบหมูเนาะเปลี่ยนจากหน่อไม้มาเป็นขี้เหล็กอะไรแบบนี้แกงเหมือนแกงหน่อไม้เลยค่ะ นี่ค่ะใบแมงลักเราปลูกเองนะคะปลูกค่ะเนาะให้ใบแมงลักเรายุบลงไปค่ะใบแมงลักเรายุบลงไปผักนางตู่แล้วนี่แหละต้มสองน้ำค่ะให้มันหายขมสักนิดค่ะแต่ถ้ามันยังขมอยู่เราก็กินไม่ได้เนาะค่ะเนาะนี่เราแกงตำเครื่องแกงเหมือนแกงหน่อไม้แล้วนี่แหละจ้ะเพื่อนๆจ๋า เพียงแต่เราใส่ไอ้แคบหมูเนาะเปลี่ยนจากหน่อไม้มาเป็นขี้เหล็กอะไรแบบนี้แกงเหมือนแกงหน่อไม้เลยค่ะ นี่ค่ะใบแมงลักเราปลูกเองนะคะปลูก มาจ้าทุกคนแกงขี้เหล็กวันนี้ยายหนึ่งแกงขี้เหล็กเนาะค่ะเนาะแกงขี้เหล็กใส่แคบหมูค่ะ แกงขี้เหล็กเองกินเองนักเลงพอค่ะใบแมงลักจ้า เดี๋ยวเราค่อยใส่ตอนจะใส่แคบหมูแล้วก็ใส่ใบแมงลักค่ะเพื่อนๆค่ะ แกงขี้เหล็กใส่แคบหมูเห็นไหมคะนี่แคบหมูเนาะขี้เหล็กเราต้มค่ะ หรือใบแมงลักเรานี่แหละค่ะนางตู่หรือใบแมงลักเรานี่แหละค่ะประมาณนี้เลยเสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สเนาะค่ะเนาะค่ะหรือใบแมงลักเรานี่แหละค่ะนางตู่หรือใบแมงลักเรานี่แหละค่ะประมาณนี้เลยเสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สเนาะค่ะเนาะค่ะหรือใบแมงลักเรานี่แหละค่ะนางตู่หรือใบแมงลักเรานี่แหละค่ะประมาณนี้เลยเสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สเนาะค่ะเนาะแกงคุณเหล็กใส่แคบเนาะค่ะใส่แคบหมูเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะก็จะยั่วๆประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยค่ะเพื่อนๆจ๋าก็จับค่ะหรือใบแมงลักเรานี่แหละค่ะนางตู่หรือใบแมงลักเรานี่แหละค่ะประมาณนี้เลยเสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สเนาะค่ะเนาะกันก่อนจ้านี่วิธีชิมยายหนึ่งก็ยังไม่ได้รสชาติเอายังไม่โอเคค่ะ แต่ก็โอเคนะคะโอเคยกนิ้วให้เลยค่ะข้าวหมูเนาะชิมแคบหมูดูที่ว่ามันจะนัวหรือว่ามันจะอร่อยไหมคะ มาชิมค่ะมาชิมกันเห็นไหมคะหม้อเดือดพร่ำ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 หม้อเดือดอยู่เนาะ มาจ้าทุกคนแกงขี้เหล็กวันนี้ยายหนึ่งแกงขี้เหล็กเนาะค่ะเนาะแกงขี้เหล็กใส่แคบหมูค่ะ แกงขี้เหล็กรอนิดหนึ่งเอาแมงลักเรามาค่ะเอาแมงลักที่เราเก็บมาจากต้นเนาะค่ะเนาะเอามาเทลงไปเลยค่ะ โอเคบั้มเทลงไปเลยค่ะเทลงไปให้แคบยั่วๆนะคะแคบหมูนะคะเพื่อนๆแคบหมูค่ะ แกงใส่ขี้เหล็กค่ะขี้เหล็กค่ะผักคุณเหล็กเนาะผักคุณเหล็ก แกงใส่ เทลงไปเสร็จแล้วเราก็ เนี่ยค่ะเก็บใส่ให้หมดเก็บใส่ในหมดในตะกร้าเก็บใส่ให้หมดค่ะ แล้วเราก็มาคนให้ผักยุบเนาะ มาจ้าทุกคนแกงขี้เหล็กวันนี้ยายหนึ่งแกงขี้เหล็กเนาะค่ะเนาะแกงขี้เหล็กใส่แคบหมูค่ะ แกงขี้เหล็กเพียงแต่เราใส่ไอ้แคบหมูเนาะเปลี่ยนจากหน่อไม้มาเป็นขี้เหล็กอะไรแบบนี้แกงเหมือนแกงหน่อไม้เลยค่ะ นี่ค่ะใบแมงลักเราปลูกเองนะคะปลูกรอนิดหนึ่งเอาแมงลักเรามาค่ะเอาแมงลักที่เราเก็บมาจากต้นเนาะค่ะเนาะเอามาเทลงไปเลยค่ะ โอเคบัมเทลงไปเลยค่ะเทลงไปแกงคุณเหล็กใส่แคบเนาะค่ะใส่แคบหมูเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะก็จะยั่วๆประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยค่ะเพื่อนๆจ๋าก็จะแกงคุณเหล็กใส่แคบเนาะค่ะใส่แคบหมูเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะก็จะยั่วๆประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยค่ะเพื่อนๆจ๋าก็จะสุกเนาะค่ะเนาะตอนนี้ให้ให้ให้มันเดือดไปแบบนี้ก่อนสักพักค่ะ เดือดไปสักพักก่อนนะคะรอจังหวะให้ หนังเราให้ให้ให้แคบเราสุกให้เข้าเครื่องให้ผักเราเข้าเครื่องให้เสร็จเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายหนึ่งก็จะตักให้ดูแบบนี้ค่ะนี่มีแต่ให้ให้ให้แคบเราสุกให้เข้าเครื่องให้ผักเราเข้าเครื่องให้เสร็จเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายหนึ่งก็จะตักให้ดูแบบนี้ค่ะนี่มีแต่นันโกนจ้านี่วิธีชิมยายหนึ่งก็ยังไม่ได้รสชาติเอายังไม่เอาเองกินเองนักเลงพอค่ะใบแมงรักจ้า เดี๋ยวเราค่อยใส่ตอนจะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะรอรอรอเสร็จแล้วเราก็ รออีกไม่นานค่ะสุกแล้วทานได้แล้วสุกแล้วทานได้แล้วเรารอค่ะ กดมันร้อนโอเคโอเคน่าว่าได้ เอาน่าว่าได้แล้วเอาอีกเอาอีกยายหนึ่งเอาอีกชิมเนื้อลองดูสิคะ เนื้อที่ว่าเออชิมเนื้ออีกเอาอีกเอาอีกยายหนึ่งชิมอีกทีค่ะชิมอีกทีเผื่อว่าจะมีรสชาติดีขึ้นมาค่ะ ชิมอีกทีค่ะเป่าก่อนเนาะต้องเป่าคาถาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะรอรอรอเสร็จแล้วเราก็ รออีกไม่นานค่ะสุกแล้วทานได้แล้วสุกแล้วทานได้แล้วเรารอค่ะ ค่ะหรือใบแมงลักเรานี่แหละค่ะนางตูหรือใบแมงลักเรานี่แหละค่ะประมาณนี้เลยเสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สเนาะค่ะเนาะข้าวหมูเนาะชิมแคบหมูดูที่ว่ามันจะนัวหรือว่ามันจะอร่อยไหมคะ มาชิมค่ะมาชิมกันเห็นไหมคะหม้อเดือดพร่ำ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 หม้อเดือดอยู่นั่นก่อนจ้า นี่วิธีชิมยายหนึ่งก็ยังไม่ได้รสชาติเอายังไม่เอาค่ะ หรือใบแมงลักเรานี่แหละค่ะนางตูหรือใบแมงลักเรานี่แหละค่ะประมาณนี้เลยเสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สเนาะค่ะเนาะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะรอรอรอเสร็จแล้วเราก็ รออีกไม่นานค่ะสุกแล้วทานได้แล้วสุกแล้วทานได้แล้วเรารอค่ะ ไอ้แคบยั่วๆนะคะ แคบหมูนะคะ เพื่อนๆแคบหมูค่ะ แกงใส่ขี้เหล็กค่ะ ขี้เหล็กค่ะ ผักคุณเหล็กเนาะผักคุณเหล็ก แกงใส่ค่ะ หรือใบแมงลักเรานี่แหละค่ะนางตูหรือใบแมงลักเรานี่แหละค่ะ ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สเนาะค่ะเนาะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ รอรอรอเสร็จแล้วเราก็ รออีกไม่นานค่ะ สุกแล้วทานได้แล้ว สุกแล้วทานได้แล้วเรารอค่ะ เอาอีกเอาอีกเอาอีกเยอะนึงชิมอีกทีค่ะ ชิมอีกทีเผื่อว่าจะมีรสชาติดีขึ้นมาค่ะ ชิมอีกทีค่ะ เป่าก่อนเนาะต้องเป่าคาถาผักคุณเหล็กแล้วก็นี่ค่ะ เรามาชิมค่ะ แกงคุณเหล็กนะคะ แกงคุณเหล็กชิมค่ะ เรามาชิมก่อนค่ะ เรามาชิมกันไอ้แคบยั่วๆนะคะ แคบหมูนะคะ เพื่อนๆแคบหมูค่ะ แกงใส่ขี้เหล็กค่ะ ขี้เหล็กค่ะ ผักคุณเหล็กเนาะผักคุณเหล็ก แกงใส่ใส่แคบหมูแล้วก็ใส่ใบแมงรักค่ะ เพื่อนๆค่ะ แกงขี้เหล็กใส่แคบหมูเห็นไหมคะนี่แคบหมูเนาะขี้เหล็กเราต้มสุกเนาะค่ะเนาะตอนนี้ให้ให้ให้มันเดือดไปแบบนี้ก่อนสักพักค่ะ เดือดไปสักพักก่อนนะคะรอจังหวะให้ หนังเราถ้าหมูเนาะชิมแคบหมูดูที่ว่ามันจะนัวหรือว่ามันจะอร่อยไหมคะ มาชิมค่ะมาชิมกันเห็นไหมคะหม้อเดือดพร่ำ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 หม้อเดือดอยู่เนาะสุกเนาะค่ะเนาะตอนนี้ให้ให้ให้มันเดือดไปแบบนี้ก่อนสักพักค่ะ เดือดไป